กราบสวัสดีกับสวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ก็พบกับ johnny x ครับผม วันนี้ครับผมเรามาเล่นเกมที่มีชื่อว่าการผ่าตัดนะครับผม มาดูกันครับผม การผ่าตัดของผม แบบเกรียนๆของผมมันจะเป็นยังไงนะ มา เราเช็คกัน ขั้นตอนแรก ช่วยจับ โอเค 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 เราหยิบโทรศัพท์ โอเค วิธีการหยิบโทรศัพท์ขึ้นนะ โอเค มันบอกว่ามีคนไข้นะครับผมต้องการเปลี่ยนหัวใจใหม่นะ ดูจากการหยิบโทรศัพท์ทุกคนก็รู้แล้วแหละ ว่าเกมนี้มันยากยังไง โอเค โอเค คุณต้องปลอดภัยเพื่อน คุณต้องปลอดภัยผมรักคุณรู้ไหม ผมรักคุณคนเดียวเนี่ยผมรักคุณคนเดียวเลยรู้ไหมฮะ โอเค เรา safety ตัวเองกันละครับโอเคกรรมอันนี้คือกรรมนะอันนี้คือกรรม เราชี้โอ้ยโอ้ยชี้ผิดนิ้ว โอเค เราจะลองไปกดดู โอเคมันกดไม่ได้นะ อันนี้คืออะไร เราก็ต้อง ไม่ได้ อันนี้คืออะไร เราต้องเช็คก่อนนะ เป็นนักผ่าตัดมันต้องแบบต้องเช็คทุกอย่างนะ อันนี้คือถุงเลือด โอเค เราจะผ่าตัดหัวใจนะทุกคน แต่มันมีกระดูกเห็นไหมมันขวางเราอยู่กระดูกมันขวางเราอยู่นะ เราต้องใช้ความสามารถพิเศษนะ ปั๊บ หยิบค้อนมา แบบนี้นะ เพื่อทุบเอากระดูกออกนะ คนไข้ต้องแบบมั่นใจผมไว้ใจผมมาก โอเค ถ้าเกิดคุณไว้ใจผม คุณรับรองว่าคุณจะไม่ตายฟรีๆแน่นอน โอเคกระดูกมันขวางนะเราต้องเอากระดูกออกก่อนนะทุกคนเราต้องแบบค่อยๆแคะกระดูกออกไปก่อนนะ โอเค นี่แหละความฝันของผมในการเป็นหมอของผมได้เป็นด้วย <laughs> โอเคทุบผิดโอเคแล้วเรา ค่อยๆแซะกระดูกออกนะ โอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เราต้องระวังด้วยนะ การระวังเป็นสิ่งที่ เราควรทำ เพราะเราเป็นหมอ โอเคเราต้อง ผมจะวาง โอเควางค้อนก่อนนะ เพราะว่าเลือดไหลอยู่นะทุกคน ปึ๊บเราต้องไป หยิบยาห้ามเลือด แต่ต้องใช้ความพยายามในการหยิบนิดหน่อย เกมมันไม่ได้มาง่ายๆ โอเค บอกแล้วมันไม่มีอะไรยาก โอ้แล้วดูหยิบยา อย่างนี้ฉีดยาไง ชวบพอให้ ไม่เป็นอะไรต้องฉีดข้างแผลนะ ชวบโอเค ห้ามเลือดละ เอายาห้ามเลือด วางไว้ที่เดิมนะทุกคน วาง โอเคสวย และเราก็ มาหาค้อนต่อ เฮ้ยหยิบได้ปลายนิ้วโคตรสุดยอดเลยทุกคนดูเป็นไงล่ะผมหยิบค้อนแบบนี้ โอเค หยิบแบบ น่าเกลียดน่าเกลียดหน่อยอะ เฮ้ย โอเค อาการเริ่มไม่สู้ดี อาการเริ่มไม่สู้ดี เราค้อนวางไว้ตรงนี้ก่อน โอเค ขั้นตอนที่สอง ขั้นตอนนี้จะยากมาก ขั้นตอนนี้ โอเค เราต้องเอาตับออก สวย เอาวางไว้ข้างๆหน้า ปัดทิ้งไป โอ เค ต้องให้กำลังใจคนไข้ด้วยคุณจะปลอดภัย ดูมือผมที่เปื้อนเลือด เราไม่ต้องไปแคร์ คนไข้ต้องมาก่อน ไปครับผมเอาตับอันที่สอง เราต้องหยิบตับอันที่สองออกมาให้ได้นะ ลงมา ปึ๊บโอเค โอเค ภารกิจ เอาตับเอาตับออกก่อน โอเค เราเคลียร์ตับเป็นที่เรียบร้อย โอ้โหมันมีอะไรอีกไหม เราต้องค่อยๆไปนะ เฮ้ย ลิ้นปี เหมือนจะมีลิ้นปีอยู่ตรงนี้ คุณจะหลบผมไปไหน เฮ้ย อะไรวะเนี่ย <laughs> อยากเอาผมไปกระสือเลย อ้าว มันผ่าตัดหรือว่ามันเอาไม้ผมไปกระสือวะเนี่ย โอเค เอ้ย โอเคเราต้องทำได้นะ โอเค ผมจะไปหยิบค้อนโอเคสวย เพราะว่าตรงนี้ลิ้นปี่มันไม่หายไปนะ โอเค เอาค้อนวางก่อนนะ โอเค เอาค้อนวางเสร็จปั๊บ เหมือนเลือด หมอ ครับ เลือด เหมือนยาชาเริ่มหมดฤทธิ์ ยาชาเริ่มหมดฤทธิ์หมอ โอ้ my god โอเค แล้วลงไปได้ไง โอเคเราต้อง กวาดไปตรงนี้โอเค สวย เอากระดูกก่อนเอากระดูกใหญ่ออก โอเค โอเค เอาวางไว้ข้างๆนะ เวลาเขาตื่นขึ้นมาเขาจะได้รู้ไงว่า ผมทำอะไรให้เขาไปมั่งแล้ว โอเค โอเคหยิบล้มว่าว โอเค เขาต้องได้กระดูกเขาต้องได้กระดูกอันนี้ ไม่เป็นไร ถือว่าผมเคลียร์กระดูกไปหมดแล้วนะ <laughs> เหมือนแบบว่าเขากินอะไรแล้วมันแบบติดท้องตรงนั้นนะผมก็ไม่ต้องไปสนใจนะ มา ต่อ เดี๋ยวเราจะไปต่อกัน อันนี้คือ เราไม่ต้องสนใจนะปล่อยมัน อันนี้คือปล่อยมันเราจะมาผ่าตัดละ ขั้นตอนต่อไปคือขั้นตอนหยิบดาบหยิบมีดหมอนี่แหละ โอเคสวย ขั้นตอนผ่าตัด มันเป็นขั้นตอนที่แบบน่ากลัวมาก โอเคขาด โอ เค เราต้องใช้ความพยายามหน่อย แล้วก็ลงมาหยิบ เฮ้ยมีด หยิบ โอเค ผมรู้ว่าหมอทำได้ one two three ลง หยิบ ได้แล้ว นี่แหละ เราใกล้จะถึงจุดสำคัญโอเคโอ้มีดโอ้มีดไปที่ตรงนั้นทำไม โอเคเราต้องเคลียร์ โอเคเราต้องเคลียร์ออก โอเคขั้นตอนที่สอง เรา ชิบหายแล้วมีดไปอยู่ในท้อง มีดไปอยู่ในท้องคน เฮ้ยกระดูกเอากระดูกก่อนนะ โอเคณตอนนี้ ผมต้องเอามีดออกด้วย โอเค หยิบข้างๆ เราถึงหัวใจละ เราถึงหัวใจละแต่ มันมีมีดขวางอยู่ แล้วก็ อุปสรรคอะไรเยอะแยะมากมายนะครับผม เราต้องหยิบให้ได้หยิบได้แล้ว โอเค อันนี้ถุงน้ำดีวะเนี่ย ดมก่อนเหม็นหรือเปล่า <laughs> โอเค เขาจะไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้นนะ เราต้องค่อยๆเคลียร์ถุงน้ำดี โอเค อันนี้ ลิ้นปี่ โอเคเราต้อง เอาลิ้นปี่เขาออกมาให้ได้ เอาลิ้นปี่เขาออกมา ผมว่านะกระดูก มันขวางหูขวางตาเรา โอเค ต้องใช้ของลับของลับ ควัก โอ้ มันเป็นอะไรที่แบบว่า โอเค สองนิ้ว ได้ปะได้แล้วได้แล้ว ได้แล้ว โอเค โอเค มันขวาง มันขวางเรา มันขวางในการทำงานของเรา เฮ้ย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 ค้อนค้อนค้อน โอเค เราจะ ล้วงเข้าไปหยิบ ต้องทำมือเอียงๆนะ360องศา โอ้โหหยิบผิดหยิบผิดไอ้หนุ่ม360องศา หยิบไป คนไข้จะหมดเลือดตายห่าแล้ว อย่าช้าอย่าช้า อย่าโอ้ โอเคอย่าช้า เฮ้ยอย่าช้า ไม่มีเวลาเหลือละ ผมต้องหยิบตับออก เฮ้ยกระเพาะอาหาร ไม่ใช่อะไรถุงน้ำดี อะไรสักอย่างนั่นแหละ เอ้ยดึงออกได้แล้วเพื่อนเฮ้ยดึงออกได้แล้วเอ้ยดึงออกได้แล้ว โอเค โอเค ขั้นตอนสุดท้ายนะ โอเค โอเค เอาหัวใจมันออกมาก่อน โอเค โอเค เฮ้ย เรายังดึงหัวใจมันออกมาไม่ได้เหรอ ทำไมผมยังดึงหัวใจออกมาไม่ได้นะ ไม่เป็นไร เรามีมีดหมออีก เออ คุณได้ฆ่า ซิว คนไข้คนนี้ตายห่า ทุกคนก็คงจะรู้แล้วใช่ไหม ทำไมผมมาแคสเกม เป็นเพราะอย่างนี้นี่ไงที่ผมต้องมาแคสเกม ผมเคยลองเป็นหมอแล้ว มันก็เป็นแบบนี้ เสียใจมากเลย